วันนี้เรามีภารกิจกับทีมชาติ สอง เกมครับผม และเป็นรายการฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกกับนอร์เวย์และก็ฟินแลนด์ ว่า สอง เกมนี้สำคัญแล้วยังมีอีกหนึ่งเกมที่สำคัญกว่าครับผมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกับยูเวนตุสและสายของเราที่มียูเว่ครับก็ยังมีเรดบูลซาลบวกแล้วก็เฟเนบาเช่น่าจะชนะได้นะ ถ้าทีมไม่เป็นเหมือนใน part ที่แล้ว ตอนนี้ทีมเราประสบปัญหาเรื่องเกมรับอย่างด่วนครับผมโดนบอลสวนทีขี้แตกทุกที ส่วนสายอื่นขอดูแค่ทีมในพรีเมียร์ลีกดีลิเวอร์พูลอยู่กลุ่ม B ครับมีเลเวอร์คูเซ่นสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็ชัคเตอร์โดเนตแมนซิตี้อยู่กลุ่ม C นะมีโรม่าบาก้าแล้วก็เรนเจอร์ครับผมอีกทีมหนึ่งเป็นแอสตันวิลล่า อยู่กับอินเตอร์เรอัลเบติสแล้วก็เซลติกว่ะไม่แปลกที่เราแพ้วิลล่าครับผม ไอ้ทีม top four อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อต้องเป็นห้าทีมดิเพราะว่าสเปอร์เรามันเป็นแชมป์ยูโรป้าแล้วได้มาแบบอัตโนมัติครับแมนยูอยู่กลุ่ม H สายเดียวกันกับบาร์ซ่าแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็แตนดาริเอสใช่ปะผมอ่านถูกใช่ปะชื่อสุดท้ายและในสโมสรผมเป็นตัวจริงอยู่แต่ในทีมชาติถ้าจะไม่ผิดฟุตบอลโลกที่ได้แชมป์เราเป็นเพียงแค่สำรองใช่ด้วยลงนาทีที่หกสิบสามแทนตูรัมครับผมในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางฝั่งขวา เบียดเอ็นกุนกูไม่ได้เลยว่ะตัวรุกนี่มันเป็นยากเป็นเย็นจังวะและดูทรง quedtin ก่อนนี้ครับผมอาดิดาสคู่ใหม่อย่างสวยตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นสไตล์คลาสสิกที่ไม่ค่อยจะคลาสสิกเท่าไหร่แล้วนะ เกมแรกของทัวร์นาเมนต์ครับเกมแรกของทุกรายการจริงๆมันยากตลอดแหละแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ครับเพราะเราคือแชมป์โลกระวัง สวย อืม ลองโดนคอสลองโดนคอส สวยพี่ผมดูข้างในให้อยู่ แล้วเขาได้ซัดตรงตัวแล้วเคลียร์สวย สวยครับ มีสองมีสามตลอด quedtin นั่นแหละแล้วแทงมาสวยครับ ไปแล้ว quedtin ข้างในมาข้างในมาคีเลียน คีเลียน ปาดคืนแล้วคืนกูอีกทีกูควรทำไงอ่ะ อ่ะได้อยู่ สวยคีเลียนเอ็มบัปเป้ติเซฟโอ้โหกูจะได้จบแต่ละทีสายของเดมเบเล่ที่ quedtin เหมือนเดิม เอาข้างไป สวยครับผมโชว์เนสได้ งามๆเลย เติมแล้ว โอ้โหให้อย่างนี้เช็ดต่อไม่มีใครครับตรงนั้นเอ้าแล้วยังไง เหมือนตัวเราไม่เหมาะกับการเล่นทีมใหญ่วะ ข้างไป สวยครับวางแม่นๆ นาทีสุดท้ายแล้ว พลิกได้โดนครับผมโอ้โห ตัวยังก็ควายความแข็งแกร่งไม่มีเลยครับquedtin เกมแรกจบเสมอจากฝูงของกลุ่มเป็นสวีเดนเกมต่อไปเราเจอกับฟินแลนด์ทีมอันดับห้ารอบนี้ training ไม่ได้ด้วย เหมือนเอาแต่ใจอ่ะครั้งไหนจะให้ training ก็ให้ training ครั้งไหนไม่ให้ก็ไม่ให้ลงนาทีที่เจ็ดสิบหกครับผมรอบนี้เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกไอ้ที่มันต้องอย่างนี้ดิแต่ทีมนำไปแล้วสองลูกแม่งเหมือนไม่เชื่อใจกูไหนๆก็ได้ลงมาในตำแหน่งที่ถนัดแล้วโชว์ผลงานให้โค้ชดู อ่าไม่ทันไม่ทันโอเคได้อยู่สวยว่ะ เอาข้ามไปก่อน ได้ครับผมเป็นไงโอ้มันไม่ต้องเล่นอะไรยากยากเย็นเลยอะ คิเลียนโชว์ไปหนึ่งดอกก่อน ว่าตอกส้นอีก เอ้ยโอ้โดนได้อยู่จิ้มเอาดิโอ้กูแข็งแกร่ง เหมือนอยู่ตรงนี้แล้วมีบัฟ ไปโค้ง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 ไม่ตรงกอง สวยครับ มานี่ประธาน โอ้โห มาเลยมาเลยมาเลยเวฮีเวฮี มาแล้วโกยตินโอ้โหนักวิ่งนักวิ่งร้อยปอดแล้วกูแล้วได้นะ ได้นะ ได้นะ ว่าไปเล่นไปนะว่าไปเล่นไหนนะโอ้โหลึกไปหน่อยกระเฉาะมากูเต็มข้อกูบอกเลย นี่ไง พูดไม่ขาดคำโค้งโค้งไปโค้งโค้งเต็มมือ ไปข้ามหัวเลยสวยจัด แล้วคอร์สมาตรงกลางไม่มี มานี่มานี่ โอ้โหฟรีคิกระยะนี้โอ้ขอได้ปะ ไปพี่เบ้จัดหน่อย คีเลียนเอ็มบัปเป้ข้ามกำแพงแล้วโอ้โห เนี่ยถ้ามันเป็นกูมันเข้าแล้วแล้วจบเกมครับผมสองต่อศูนย์สกอร์เดิมจากครึ่งแรกทำไมรู้สึกนอกจากไนกี้คู่สีขาวกูใส่คู่อื่นแล้วมันไม่ดูดีเลยวะหรือว่าเราจะลองกลับไปใส่คู่เดิมยูโรรอบคัดเลือกจบไปสองเกมตอนนี้โดดไปอยู่อันดับหนึ่งนะครับผมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมีสี่คะแนนส่วนในลีกสเปอร์อยู่อันดับที่สิบสี่แข่งสี่ชนะหนึ่งแพ้ถึงสามพูดแล้วมันเซ็งบางทีกูก็เริ่มคิดนะอาจจะจริงก็ได้วะเรื่องการแต่งตัวผมสังเกตมาสักพักแล้วเราใส่ไนกี้ตัวเนี้ยผลงานดีมากๆเลยแล้วมีตัวใหม่เข้ามาว่ะ Nike Superfly Elite ตัวใหม่แล้วก็ถุงเท้ากลับไปใส่เป็นสั้นๆเหมือนเดิมดิ ไอสัตว์ถ้ารอบนี้เล่นดีกูโกรธอ่ะเฮ้ยแต่ถ้าชุดสีขาวหาไนกี้สีดำมีปะ ไม่มีว่ะสีส้มได้ไหม ลองสีส้มดูเออนี่มากูจะลองทุกอย่างครับที่กูเชื่อว่ามันจะทำให้เราเล่นดีขึ้นมีเวลาสามสิบนาทีสกอร์ศูนย์ศูนย์อ่ะดูหน่อยว่าจะทำอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันไหมโค้ชขอแค่ หกจุดห้า ครับผมแอสซิสต์หนึ่งลูกแล้วก็ตัดบอลหนึ่งครั้ง ขึ้นได้นะ ไม่ครับผมอุ้ยสวย แสบตามากแล้วโดดแล้วอู้อย่างสวย มาแล้วมิรันดากูดูตรงกลางโล่งแล้วเซฟโอ้โหจอร์แดนพิกฟอร์ดเกมรับมันโหว่มากเลยอ่ะ ดูตัวประกบผมดูเบอร์สิบห้าให้ บอลยาวเคลียร์ได้ เซียวโอ้โหมงบอลอย่างนี้เขาโดนบอลเล่โอ้โห พอได้ซุปเปอร์คัพแล้วไม่เอาอะไรแล้วเหรอ โอเคสวยว่ะ ขอสองเขาสองกวยตินโอ้โห สวย ยังไง ยังไง ยัง เข้าสายกูใส่ก้อยเลยเรียบร้อยโอ้โห หลบไปหลบไปกูขอท่าประจำหน่อยโอ้ยทำไมกูไม่ได้เบ่งกล้ามสักทีวะดูจังหวะมันอึดอัดพอสมควรเลยว่ะแต่สุดท้ายใส่ก้อยจนได้ ตอนนี้ผมต้องทำความเข้าใจกับระบบทีมให้ได้มากที่สุดโอ้ยโดนสาวเล่นตัวลุกแล้วแต่ระวังจังหวะนี้ก่อนกูดุด โอ้ยแบ็กซ้ายแชมป์โลกกูเสียหลังหมดแล้วนะทันอยู่แล้วโจมาริโอโดนฉีกแล้วข้างในข้างในระวัง โอ้ไม่มีใครทันเลยเหรอได้แล้ว บังไม่ให้เขาเล่นง่ายโอเคสวย ไปเองแล้ว หลังอย่างแน่นเลยเอาละครับกูตินหาพื้นที่เล่นก่อน นั่นแหละได้แล้วไป กอนซาโลครองบอลให้ได้ก่อนนะขอร้อง กำลังพุ่งไปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวแล้วไปนี่ไงโอ้ย จริงๆเล่นระบบนี้ก็ได้นะให้ตัวรับสองตัวแล้วอู้ยสวยแล้ว สวยแล้วนักวิ่งไอ้เหี้ยนักวิ่งร้อยปอด เฮ้ยเสมอไม่ได้ขอสามแต้มอยากลุ้นต่อ อย่างน้อยก็ขึ้นหัวตารางผมครองบอลละ เรียบร้อยครับผมโอเคหนึ่งต่อศูนย์ครับได้ประตูนาทีที่แปดสิบจากพอกวยตินความพึงพอใจเพิ่มมาแค่ห้าว่ะอย่างหนึ่งที่ผมคิดอ่ะมันเคยมีคอมเมนต์หนึ่งอันนี้ผมจำได้เลยที่บอกว่าเราอ่ะน่าจะเหมาะกับการเล่นเป็นกลางตัวรุกมากกว่ากลางที่ยืนคู่กันผมอยากกลับมาเป็นตัวจริงว่ะการฝึกซ้อมที่เห็นผลที่สุดอ่ะคือการฝึกซ้อมที่เราถนัดที่สุดฟรีคิก <laughs> ไอ้ที่นี่ถนัดสุดจริงปะเนี่ยถนัดแค่ไหนก็ยังไม่เคยยิงได้ดีนี่แม่นๆเลยครับอุ้ยสวยนะสวยนะข้ามแล้วเข้าอ่ะเนี่ย รอบนี้ลองโค้งๆก็พอได้อยู่ ประมาณนี้อุ้ยเบาไป ข้ามปะข้าม เนี่ยสวยเลยครับเลี้ยวเข้าสามเหลี่ยมไป นี่ไงโอ้โหกระแทกการเราฝึกแบบลูกหยอดๆมาเยอะแล้วลองฝึกลูกโค้งบ้าง เบาไปกว่า ถ้าไม่โดดก็เข้าดิ ปัญหาของผมคืออะไรวะล่าสุดได้เป็นตัวจริงนะแต่ไปทีมชาติเพื่อนๆน่าจะซ้อมกันแล้วเราไม่ได้อยู่ซ้อมอะความพึงพอใจโค้ชเลยลดตอนนี้ที่เราต้องรออย่างเดียวคือการลงตัวของทีมครับผมถ้าระบบการเล่นนักเตะทุกคนมันลงตัวกับแผนการเล่นของโค้ชอะผมว่าทีมมันจะบินสูงแต่ถ้าช้ากว่านี้กลัวอย่างเดียวครับจะบินไม่ทันเพื่อนและเกมนี้เรานำยูเว่หนึ่งต่อศูนย์ครับผมจากรูเบนเนเวสนาทีที่เก้าเช็คชื่อยูเว่หน่อยยังมีใครที่เราพอจะรู้จักไหมเชสนี่ประตูยังอยู่บรีเมอร์จอห์นสโตนสกินเนียหลุยอาเบโตโอยาซาบาวกาเวนเบรกโลเวล่าคิเอซ่าวิลิกแล้วก็มิลิกมาถึงก็เสียเตะมุมเลยอ่ะดูตัวประกบ อย่าเสียง่าย สวยแล้วโอ้โห เกือบโดน สวย ยังไงโอ้ยได้อยู่โอ้ยไอ้เหี้ยเขาลุมสามก็ขยันพิงเหลือเกิน อย่าล้นอย่าล้นเกมรับ เอาอยู่นั่นแหละเอาให้อยู่สวยเอาให้อยู่ เออ ข้างบนไปเลยข้างบนไปเลย ไปสายก้อยอย่างงามไม่ล้ำด้วย กำลังตามกำลังตาม สวย ใส่เลยก็ได้มั้งแล้วนี่ไงซ้ายโอ้โห เออค่อยๆเล่นไปดิ ผมมางี้กูยืนยังไงวะเนี่ยอุ้ยสวยว่ะเอาแล้วคิโอเฮอร์นันเดสโอ้ย เติมโคตรดีอะแล้วกดซ้ายหักข้อเรียบร้อย โอ้แล้ว ใช้เวลาปรับตัวพอสมควรเพราะปกติเราเล่นเป็น ซี เอ เอ็ม ผมจะวิ่งแบบ free roam ไงวิ่งไปเชื่อมเพื่อนทั่วตอนนี้เราต้องมีพื้นที่ของเรา ผมถามลามอสจริงๆนะมึงเล่นตรงไหนวิ่งทับกูกระจายเลยหรือกูวิ่งไปทับมันวะทุกคน แต่จังหวะนี้มาก่อนเอาตรงนี้ก่อน กลางไม่มี บล็อกสวย โอเคผมเข้ามาอยู่ตรงกลางให้สวย เดี๋ยวได้มุมเชนนี่ขึ้นมาด้วย สามนาทีเคลียร์ให้ได้ สวยครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเข้าหัวเชนนี่ด้วย สวยว่ะ หลุดเลย ไปแล้ว quedtin ข้างในไปดิ โอ้ข้างในไม่มา พิงก่อน นี่ไงเน้นๆเรียบร้อยครับยิงทีมเก่า กูบอกเลยกูว่าดีใจ กูว่าดีใจครับผมไอสัตว์อยู่กับมึงแล้วกูหงุดหงิด โอ้ผมสังเกตอยู่ตอนเนี้ย พอจังหวะที่ซ้ายได้บอลผมต้องรีบพุ่งไปข้างหน้ามันจะพลิกแล้วมันจะแทงแล้วมันจะหายเว้ยอยากพาสเปอร์ได้แชมป์พรีเมียร์แต่พรีเมียร์แพ้ไปสามแล้วประเด็นอะอย่างน้อยเปิดสนามก็ทำได้ดีอะชนะได้สามแต้มมาก่อนตุนไว้ครับเผื่อจะมีเกมผิดพลาดในอนาคตต่อไปเป็นเกมกับแมนซิตี้ทีมอันดับสองตอนนี้ห้าเกมเราเก็บได้สองเกมแล้วก็เสียไปถึงสามเกมอันดับสองอย่างแมนซิตี้เขาไม่แพ้ใครครับผมรวมถึงวิลล่าเบอร์ลี่ต้นสังกัดเก่า ตั้งแต่ไม่มีเราเบอร์ลี่แม่งโซนบวยครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้มันเต็มแขนไปเลยครับนี่ ตอนนี้รอยสักเราจะเป็นประมาณนี้แล้วครับผมสิบเอ็ดตัวจริงในเกมนี้ของเราฝั่งซ้ายแจ็คกี้ลิดฝั่งขวาคูลูคอฟสกี้นะฮะเป้ายังเป็นกอนซาโลลามอสครับผมปัญหาหลักคือมันเป็นเกมเยือนที่เอติฮัดนี่แหละขนาดเอมิเรตยังโดนหนักขนาดนั้นเอติฮัดกูจะโดนขนาดไหน อืมเดฟายโอ้ยยาวระวังครับ สวยเอาให้อยู่ก่อน เบโดซูวา โดน quedtin ไม่ได้ มาดิ เล็งใส่เหมือนกัน ไม่กลัวอยู่แล้วอุ้ยสวยเลยกอนซาโล มาแล้วครับ quedtin สุดเส้นสุดเส้น แล้วใส่ นักเตะเขานักเตะใหม่เยอะว่ะ สวยเอาให้อยู่โกเมสสวย ไปเลยมาแล้ว กวตินมาแล้ว บอกสวยก่อนซาโลลาโมดมาแล้วเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยมันต้องเล่นอย่างนี้ดิ เอาจะเล่นดีก็เล่นดีกันง่ายๆเลยครับแล้วดูวางมา แท็กได้แล้วเทคสะบัดอีกที แต่แมนซีเหมือนส่งสำรองลงมาว่ะดูถูกเกินไปแล้วเฮ้ยมึงเข้ากันหน่อยดิเพื่อนพี่พี่พี่เข้าหน่อยครับ อู้หูแล้วมาอย่างสวยเลย ฟันเดอร์เฟนฟันเดอร์เฟนกดคอ โอเคดูตัวประกบดูตัวประกบระวังคอส เดี๋ยวไฟเท้าซ้ายเดี๋ยวไฟสวย ไปแล้ว ผมไปแล้วครับ quedtin หลุดสิครับมาแล้วพอ ป่วยติน โอ้โหจานเฝ้า จานจานเปเนตี้โอ้ดูมาแล้วได้ปั่นครับแล้วโอ้โหสะดุดเขา สวย ไปต่อ quedtin โดนสั่งเข้าข้างในเอาผมไปข้างบนก็ได้ผมไปข้างบนก็ได้ขอได้ไหมแจ็คกิลิตกิลิตคอร์สมาไม่ถึง สวยอ้าวเฮ้ยได้อยู่สวยเออช่วยช่วยกันซ้อนหน่อยกูงงอยู่ ไปด้วยขวาติดซีซ้ำไม่ได้ เปิดมาโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย สวย พุ่งไปเลยพุ่งไปเลยนี่ไงพิงพิงแล้วพุ่ง แล้วไป นั่นแหละหลุดเลยครับผมแล้ว กอซาโล เอาแล้วเอาแล้ว กูกดผิดโอ้โหไปกด แอล หนึ่ง เฉยไปจบครึ่งแรกครับสกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งผลงานดีครับเกมนี้เนี่ยเริ่มจับจุดได้แล้วมันต้องวิ่งใส่วิ่งใส่ แล้วอุ้ยตรงกลางสวยแล้วสวยครับ สวยได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคเกมรับเกมรับเกมรับชิ้นเลยชิ้นเลยชิ้นเลยเพื่อน โอ้มาเครื่องติดกันเกมนี้ สวยแล้ว สวยแล้ว บล็อกสวยเคลียร์ก่อนประตูสวยครับผมพุ่งไปก่อนพุ่งไปก่อนพุ่งไปก่อนแล้วโยกให้นั่นแหละแล้วหายเลยครับผมไปข้างบนข้างบนข้างบนโอ้ วิ่งหน้าตั้งไง ช่ำชิบหายเลยอุ้ยแล้วสวยเลย นั่งด่ามึงมาสองพัดเต็มเต็ม จังหวะอย่างดีครับดูแล้วพื้นที่เปิดแล้วด้วยซ้ายข้างไม่ถนัด มาแม่ ไม่ไม่ฝั่งเรามาแม่จะโดนเอานะจะโดนเอานะ ว่าจะโดนเอานะสวย มาดิ ตัวตัวกินกูไม่ลงหรอก ไปแล้วเอ้ยไปดิเพื่อน เพื่อนวิ่งดิ ดูครับผม quedtin แล้วจำต่อ เอ๊ะ support อยู่ support อยู่ ไม่ได้เหรอ ตัวเดิมตัวเดิมไม่ล้ำไม่ล้ำไม่ล้ำ สวย อุ้ย เอาไว้ โอ้ยแม่งเราวิ่งไม่ทันโทษทีครับสวยโชโช สวยเฮ้ยเดบอยเขาไม่อยู่แล้วเหรอแล้วมาแล้วครับเอลิงฮารัน ได้แปดตีสิบ ลามอสคองบอลให้ได้ดิ จักรลัดเอ้ยไม่ต้องเร่งดิ นี่ครับ quedtin โชว์สเต็ปคองบอลเนี่ย นี่ได้แต่คองบอลแหละมึงอะไม่เคยได้คองใจเขาหรอก โอเคหนึ่งนาทีสุดท้ายทุกคนเรียบร้อยครับผมโอ้โหทำได้ กลับมาแล้วครับผมท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะในลีกสองเกมติดตัดแต้มแมนซิตี้ล่นเหลือเพียงแค่สี่คะแนนป่ะอันดับน่าจะขยับขึ้นสูงพอสมควรอยู่นะผมพึงพอใจขึ้นมาสิบห้าครับผมกลับมาเป็นตัวจริงแบบถาวรแล้วผมเต็มที่มากๆเลยครับกับการหาพื้นที่เอาบอลแต่แอตติสไม่มีโอกาสจริงๆต่อไปเป็นฟุตบอลคาราบาวครับกับคิตันพาเลตไอ้สัส เห็นชื่อมึงแล้วกูหงุดหงิด เปิดฤดูกาลเกมแรกแพ้มันก็ต้องหงุดหงิดเป็นธรรมดาแหละส่วนอันดับตารางคะแนนตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะมีเก้าคะแนนจากหกเกมจ่าฝูงมีสิบห้าห่างกันแค่หกคะแนนแล้วเบนฟอร์ดเป็นจ่าฝูงเฮ้ยหรือว่าภาคนี้อ่ะทีมที่เล่นรับแล้วสวนมันจะชนะตลอดเลยเหรอสำหรับคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวเราขอจบกันตรงนี้ก่อนสถานการณ์เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆทีมเริ่มปรับตัวลงตัวกันขึ้นเรื่อยๆแล้วหวังว่าใน part หน้ากูจะชนะรวดสี่เกมรวดนะชอบขอคนละหนึ่งไลค์ครับผมคอมเมนต์พูดคุยชอบมากๆ subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนูพอ quedtin จากวางแผนไว้ฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายที่จะชูถ้วยทุกรายการเหมือนจะไม่เป็นอย่างที่ฝันแต่ก็อย่าเพิ่งหมดหวังครับผมเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ